ทุกท่านพบผมชาญนะครับ อ่ะวันนี้ผมมาแบ่งปันทุกท่านแบบ ด่วนๆนะครับ ก็คือ แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนี่ย ต่อไปเนี้ย เวลาใครซื้อเงิน คุณต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าวันนี้คุณไปซื้อเงินประเทศที่ผิดนะครับ อย่างเช่นที่ผ่านมาที่ผมโพสต์ในคลิปไปจะมีของ นอร์เวย์กับสวีเดนนะครับ และที่กำลังจะตามมาก็คือเดนมาร์กนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าประเทศเหล่านี้จะเลิกใช้ เงินสดแล้วนะครับ ฟังให้ดีนะครับ จะเลิกใช้เงินสดแล้ว จะเป็นสังคมไร้เงินสดแล้ว มันทำให้ เงินในประเทศที่เป็นธนบัตรจะไม่มีแล้ว นะครับ ฉะนั้น นักท่องเที่ยวเหล่านี้ที่มาเที่ยวไทยก็จะไม่มีเงินสดแล้ว มันทำให้สถาบันการเงินที่รับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนี่ย เขาก็ไม่รับแล้ว เพราะว่า ถ้ารับมาแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนนะครับ มันก็จะกลายเป็นของเก่าของสะสมนะครับ ซึ่งอันนี้ ผมต้องบอกตามตรงนะว่าใครซื้อมาเนี่ย แน่นอน ถ้าคุณไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ย ขาดทุนนะครับ ขาดทุนนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะบางที เขาไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับ อยู่ๆงดรับซื้อเลย นะครับ ผมก็ไม่รู้ปัจจัยหรือว่าเหตุผลอะไรทั้งหลายทั้งปวง ฉะนั้น ใครจะซื้อ สกุลเงินไหนนะครับ คุณดูให้ดีนะครับ ดูให้ดี วันนี้แลกเปลี่ยนมันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะสังคม หรือเทคโนโลยี ที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยกำลังบังคับ ให้ คนจากที่เคยใช้ธนบัตรนั้นจะเลิกใช้ละ เอาง่ายคืออย่างใกล้ๆตัวเราเนี่ย เราไปไหนเนี่ย แล้วก็สแกนสแกนสแกนนะครับ แม้แต่ผมไปซื้อยาเนี่ย ก็สแกน เช่น ฝรั่งก็เหมือนกัน เวลาไปซื้ออะไรพวกนี้ มันก็จะสแกน นะครับ แม้แต่วันนี้คนไปต่างประเทศนะครับ ผมเคยสอนคนในคอร์ส advance อ่ะ มันก็ใช้แค่บัตรเอง เอาเงินไทยเติมเข้าไปถึงเวลาไปกดเงินต่างประเทศอ่ะ คุณจะกดเงินอะไรฟรังก์สวิส ดอลลาร์อะไรได้หมดนะครับ ฉะนั้นวันนี้ การแลกเปลี่ยน ถ้าคุณจะซื้อหรือคุณจะตัดสินใจมาเก็งกำไร คุณต้องดูทิศทางให้ดีนะครับ ดูทิศทางให้ดี จดค่าเงิน หรือไม่ก็ถ้าใครมีคู่มือผม คุณก็ดูให้ดีนะครับ เพราะบางอย่างมันจะมีสัญญาณบอกนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ หรือถ้าใคร ไม่รู้ อยากจะอะไรคุณเอาซื้อคู่มือผมไปดูครับ ดีกว่าคุณไปลงทุนผิดนะครับ แล้วก็ มาเสียเงินจำนวนมากนะครับ จำนวนมากจริง ๆ นะครับ เพราะว่าการที่หยุดรับซื้อเนี่ย เสียเงินเยอะนะครับฉันฝากไว้นะครับ วันนี้แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ จะเหมือนกับการซื้อหุ้นซื้ออะไรนะครับ ผมบอกให้ ถึงแม้เงินอยู่ที่เราแต่ถ้าหากว่าประเทศนั้นบอกว่าไม่ใช้เงินสดแล้ว เราจะลำบากนะครับ เพราะเรากำลังถือกระดาษที่เป็นตั๋วทองอยู่นะครับ โอเค ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ